ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่มันคงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหลั่นไหล ลงลงหัวเขาโทษเราแค่เพียงเช้า
โทษเราแค่เพียงชาลิ
ช้ำจนชินและเพราะสิ้นเดือนดาว
ช้ำจนชินแล้วก็สิ้นเดือนดาว
เดือนดาว ฉันทนเหน็บหนาวเมื่อข้าฟ้ามนเธอมีของ ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่มันคงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาไหล ล่วงลงหัวเขาโทษเราแค่เพียงเช้า
โทษเราแค่เพียงชาลิ
ช้ำจนชินและเพราะสิ้นเดือนดาว
ช้ำจนชินและเพราะสิ้นเดือนดาว กัวลาชากับรักริงโอครับผม ค่ำคืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาวเมฆขาวพราวเรียงรายเห็นดาวเกลื่อนท้องเนื้อผาหน้าใจหายคนรักใครไม่มาให้ชู ค่ำคืนนี้ไม่มีแม้แต่เงาเธอที่เพ้อกายเฝ้ายื้อ ไรคนเกี่ยวก้อยแสนเศร้าสุดฝืนทนเฝ้ายืนกับกลืนน้ำตา โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหนโปรดเห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาและพี่จะพาน้องโชว์ พี่ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ใต้ซุ้มรักริงโง ทุกคืนค่ำพี่ยังคอยแม้ดึกโคเฝ้าร้องเพลงริงโอเรียกเธอ โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหนโปรดเห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาและพี่จะพาน้องโชว์ พี่ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ใต้ซุ้มรักริงโง ทุกคืนค่ำพี่ยังคอยแม้ดึกโคเฝ้าร้องเพลงริงโอเรียกเธอ จังหวะโซนครับ
มา มา จ้า ฮะ จ้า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  ฮะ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  คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม และโทษคนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่แน่ ลืมหมดแล้วเรื่องคนรู้จัก ผู้หญิงเขารักกันทำไม่ลาและเชื่อจะเชื่อนแท้ หน้าตบแพ้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับทอละผู้จาก็เพราะปากหวานไม่นานพอฉันร้องรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลงมีเมียแล้วทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกให้ฉันงวยงง และต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงทั้งคุณ เชื่อ เฮ้ เชื่อเฮ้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  มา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  เฮ้ คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลงมาหลอกฉันเล่นทำไม และโทษคนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่แน่ ลืมหมดแล้วเรื่องคนรู้จัก ผู้หญิงเขารักกันทำไมล่ะ และเชื่อเธอเชื่อแค่ หน้าต่อยแค่ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับชอลอกพูดจาจะบอกว่ารักไม่ลาพอฉันลองรักคุณรักแค่งมงายคุณกลับทำลายจิตใจลาลองมีเมียแล้วทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกให้ฉันงวยง และต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงทั้งคุณ เชื่อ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  เฮ้อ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  มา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  ขอบคุณค่ะ เออยัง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 
เก็บแรงไว้รอบหน้าบ้างก็ได้เจ๊ เรียวแรงเรียวแรงดีจริงๆเลยนะครับสวัสดีทักทายแฟนๆที่ชมผ่านแอปพลิเคชัน
<laughs> ค่ะ
TikTok ทั้ง แปดร้อยสี่สิบห้า ท่านด้วยนะครับผมนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ขึ้นมา แปดร้อย กว่าตอนนี้เหลือสักสามร้อยได้แล้วมั้งนะครับผมนะ
พอเมื่อกี้หนูหน้าฉายหน้าหนูไปล่าสุด
นั่นไงเลยเหลือไม่ถึงครึ่งเลย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่กลับมาใหม่เดี๋ยวจะถ่ายน้องๆนางรำสวยๆให้ได้ชมกันนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากแฟนๆตรงนี้กันด้วยนะครับทางแอปพลิเคชันต่างๆเข้าไปทักทายกับพวกเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
Facebook หรือว่า TikTok ก็ตามแต่พิมพ์คำว่าวงดนตรี The Content นะครับนะจะเจอนักร้องหญิงหน้าบานเต็มจออยู่ที่นั่นจะเจอแน่นอน
ใช่ค่ะ ก็มีบ้างนะก็มีบ้าง
<laughs> แล้วก็ ทางฝ่ายจัดนะครับรุ่งอรุณ Entertainment กราบขอบพระคุณไปยังพ่อค้าแม่ขายทุกๆร้านที่ ร่วมแรงร่วมใจกันมาจัดงานในปีนี้แล้วก็เป็นปีที่ที่ที่สองหรือที่สามแล้วพี่ สามปีติดต่อแล้วใช่ไหมนะครับผมแล้วก็บอกว่ายังคงเป็นกำลังใจให้กันนะครับค่าที่ไม่แรงนะครับเพื่อที่จะทุกท่านจะได้จับจ่ายใช้สอยพ่อค้าแม่ขายจะได้มีพื้นที่ทำเลในการค้าขายกันด้วยยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจกันไปตลอดทุกๆงานแล้วก็ทุกๆปีขอบคุณพี่น้องเขาลูกช้างกันด้วยไอ้ตรงนั้นเขาเข้าแถวทำอะไรกันนั่นน่ะ
นะ
นู่นน่ะ
รับติปรับติป
ฮะ เขาเขาจำกัดเสื้อจำเป็นจะต้องสีเขียวไหมรับติ๊บตรงนั้นน่ะ
สีฟ้าเขารับไหมคะ
เฮ้ยแกก็สีเขียวเด็
เขียวอ่อนๆพอจะแบ่งสักครึ่งได้ไหมเขียวอ่อนๆเนี่ย
อ่า
<laughs> นะครับผมนะอย่างที่บอกกันไว้คืนนี้เราเต็มอิ่มในบรรยากาศของบทเพลงลูกทุ่งย้อนยุคกันแน่นอนนะครับเน้นไปทางบัตรธรรมดานะอย่างรอบนี้ก็เช่นกันนะครับต่อเนื่องกันในรอบสิทธิ์บัตรธรรมดากัน หยิบเอาจังหวะ offbeat เต้น offbeat กันบ้างคืนนี้ยังไม่ได้เต้น offbeat กันเลยบอกแล้วว่าครบครันทุกจังหวะหลากหลายแน่นอนสำหรับแฟนๆย้อนยุคเต็มอิ่มกันแน่นอนนะครับจังหวะ offbeat จากนักร้องหญิงชั่ว
ฮะ
เจ็ดทีดีเจ็ดหนครับ
เดี๋ยว น้าต่อเว้นวรรคดีๆเลยค่ะ
จังหวะกลืนน้ำลาย
อ๋อ เรียนจ้าจ้า จ้า เฮ้ โอ้โห เฮ้ เอวโคตรดี อย่าเฮออย่าเฮอที่เยอะที่เยอะอย่าคิดต้องการที่เดียวทำตัวเป็นผัวเรื่องใหญ่ ถึงระเบิดมีชื่อกลองฟ้า แล้วสักขาต้องลงมันได้อย่าคิดว่าตัวเลิศละอย่าตามใจตัวเป็นใหญ่หากพังลงมาเมื่อไรจะไม่มีใครเอาใจปันปา
เขานับมาแล้ว
คำคำ คนถึงมีความชั่วเจ็ดคน ความดีของคนมีน้อยเมื่อไรคนล้มแล้วอาจจะฟื้นคนยืนอาจล้มก็ได้ใช่ดังและลืมพวกพ้องเที่ยวมองเห็นคนเป็นภัยหากล้มทั้งยืนเมื่อไรจะต้องอับอายแทบสูงแผ่นดิน จ้า อย่าเยอะอย่ายิงอย่าทำชิงช้าอย่าคิดว่าดังแล้วไม่เดินจะหายไม่กิน ดังก็มีแต่คนอุ้มโอ ซ้อนและฟามกับถูกยามมินคนนั่งคนดับอับจนก็คนมือกันเธอสิ้นอย่ามัวแบ่งชั้นกันทินเราต่างเดินดินกินข้าวเหมือนกัน
รำวงข้องอ่ะ เฮ้ย เออ บันท้ายใส่หนักหนัก เฮ้ยเฮ้ย อย่าช้าอยู่เลยยอดรักสนุกนักแล้วมารำวงกันเธอรำคู่กับฉันรำกันในจังหวะของกาผู้หญิงรำด้านซ้ายผู้ชายรำด้านขวาตอนกันไปกันมาลีลารำวงไทยไม่เป็นมาพี่จะสอนงามงอนไม่ต้องอายใครสะโพกให้มันแกว่งไกวโยกย้ายไปตามลีลาลัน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 ลาลัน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 ลาลันลันลันลาลันลันลันลาไม่รักพี่ก็ไม่โค้งไม่ลบพี่ก็ไม่มารำกันแล้วก็พี่เธอนะลีลาไปตามเสียงกลองเนี่ยกลองตะโจ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ฮะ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 เออละฮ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 ะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เอาอย่าช้าอยู่เลยยอดรักสนุกนักนะมารำวงกันเธอรำคู่กับฉันรำกันในจังหวะของกาผู้หญิงให้รำด้านซ้ายผู้ชายให้รำด้านขวาตอนกันไปกันมาลีลาของรำวงไทยไม่เป็นมาพี่จะสอยงามงอนไม่ต้องอายใครสะโพกให้มันแกว่งไขว้โยกย้ายไปตามลีลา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 ไม่รักพี่ก็ไม่โค้งไม่ลงพี่ก็ไม่มารำกันจนหมดเวลา ลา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 เอ้าลาไปก่อนของกาเอาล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 าแล้วพบกันใหม่รอบหน้าเอ้าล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 า สามชาติกับพาแป้งเรา
เรียงเรียงเรียงร้อยกล่องผู้ควายกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งกวที่คอควายบอกว่าไม่บ้านนา และกินแก้มชาวไทยไม่หอมกายดังสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็กาแก่พอทาแท้ของเราใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวกับแบนหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้า หรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ เธออยากรู้ตัวเปิดหลังกลัวเข้าจองกันได้ น้องจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
ทาตรงไหนมั้ง
ทาในที่ลับ
เฮ้ย หมายถึงทาในห้องเหรอ
อ่าใช่แล้วใช่แล้ว เรียเรียเรียรายกล่องผู้ไฟกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งกุ้งที่คอควายบอกว่าไม่บ้านนา และกินแก้มชาวไทยไม่หอมกายดังสาวเมืองฟ้า อาการพูดการจาก็กาแก่พอทาแท้ของเราใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวกับแบนหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนละชาวบ้านนาเกลียดปลาร้า หรือเปล่าน้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ เธออยาก ตัวเปิดหลังครัวเข้าจองกันได้ น้องจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาให้รอ เสีย
สนุกสนานคึกคักนะนี่ถ้าไม่ได้มากับเขาบ้างนะเขาลูกจ้างนี่เสียดายตายเลยนะครับแหมยังดีอย่างที่อุตส่าห์ติดกระบวนกับเขามาคืนหนึ่งนะแฟนๆนะครับหลังจากห่างวันนี้กันไปคงจะเจอพวกเราเว้นว่างกันหลายวันสักนิดหนึ่งนะ
ครับ อ่า
ไปรอเจอกันนู่นเลยลอยกระทงลอยกระเทอที่ทางเคเบิลคาร์
ยี่ ยี่สิบ ยี่ ยี่สิบแปดใช่ไหม
ข้างวัดธรรมแก้วยี่สิบแปด
ครับผม
ยี่สิบแปดเป็น